หนิงปณิตาน้ำตาไหลทำของที่หวงมากหลุดหายโลกใจร้ายกับเรามากหนิงปณิตาธรรมวัฒนาได้เปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ถึงกรณีสามีจินจรินควงสาวกลางสนามบินซึ่งสาวคนดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นคนใกล้ตัวของหนิงปณิตาเองรวมถึงทางด้านหนิงปณิตาได้มีการตกลงเตรียมหย่าสามีพร้อมกับเตรียมฟ้องสาวมือที่สามด้วยซึ่งข้อตกลงการย่าหนิงปณิตาได้เรียกร้องขอรถบ้านพร้อมที่ดินอยู่จินจะออกไปเอง แต่ยังมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้และเจอลูกได้ปกติเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกไม่ทําการว่าร้ายอีกฝ่ายให้คนเข้าใจผิดห้ามทําการล่วงเกินซึ่งกันและกันไม่ว่าทางกายหรือวาจารับผิดชอบค่าครองชีพในการดํารงชีวิตค่าเรียนทํากิจกรรมค่าใช้จ่ายในบ้านรวมทางด้านจินตกลงจะโอนทรัพย์ทั้งหมดของตัวเองให้นิรินเมื่อถึงแก่มรณกรรมล่าสุดทางด้านหนิงปนิตาทําของรักหลุดหายไปแต่กลับได้เจอเรื่องราวดีๆที่ทําให้อมยินได้ โดยหนิงปณิตาได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าขอบคุณคนดีๆรอบตัวถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัววันนี้ในขณะที่นั่งเซ็งหนักมากกับเรื่องบางเรื่องมองไปที่ข้อมือสร้อยข้อมือที่หวงมากหลุดหายไปโทรไปทุกที่ที่ไปในวันนี้ทุกคนช่วยกันหาตัวเองก็เดินหาจนหมดความหวังและรีบทําใจชั่งมันของนอกกายก็มีเด็กตัวน้อยมาพร้อมคุณแม่และคุณน้าเอากระดาษสีชมพูใบนี้มาให้ น้ำตาแทบไหลแต่กลืนลงไปรู้สึกดีในใจทําให้ยิ้งออกมาได้เบาๆพร้อมเดินไปหาขอบคุณอีกครั้งตั้งสติขับรถกลับบ้านโดยก่อนขึ้นรถก็เอาไฟที่มือถือสองใต้รถหาสร้อยข้อมืออีกทีกับความหวังริบหรี่มีเสียงดังมาว่ากําลังหาสิ่งนี้ใช่ไหม OMG ขอบคุณคุณนะ้าชายหญิงทั้งสองและน่าจะเป็นลูกอีกสองคนขอบคุณจากใจไม่คิดว่าในวันที่รู้สึกแย่ๆว่า โลกโหดร้ายกับเราจังไหนว่ากันว่าทำดีย่อมได้ดีความยุติธรรมไม่มีอยู่จริงเลยอ่ะกลับได้รับสิ่งที่มีคุณค่าทางใจที่ยิ่งใหญ่มากๆจากบุคคลที่ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวหนิงกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะและเรื่องราวนี้หนิงคงจำไม่ลืมขอบคุณที่ทำให้ในวันที่เซ็งเซ็งมีสิ่งดีๆกลับมาขอบคุณมากๆจริง,รงๆคะ่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลิไปซาลารา,รา